สวัสดีค่ะผมนิกแก้วค่ะเกมซากุระ School Simulator ค่ะผู้ซึ่งวันนี้เราจะมาทำใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์ม 24 ชั่วโมงเลยค่ะจะมันตุกเลย ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในฟาร์มทุกคนมีหมูใหญ่ด้วยหมูยักษ์ไปดีหมูยักษ์คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย โอเค มาโอเคงั้นเราบ๊ายบายนะบ๊ายบายคุยกันรู้เรื่องด้วยทุกคน แล้วนี่คืออะไรคืออะไรคืออะไรเฮ้ยข้างบนมันมีบ้านหัวใจด้วย คืออะไร โอ้ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะเป็นผืนผ้า ย่อ โอเคอย่าเพิ่งล้มอู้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 เย่โอ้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  เรา อะไรเนี่ย โอ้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 อย่าพูดไปอย่าพูดไปจะไปไหนจะไปไหน โอ้ โอ้ yes เราต้องโอเค ตอนนี้เราทำอะไรเนี่ย โอ้ไปชนของคนอื่นนั่นนั่นนั่นไง โอ้ ไม่เป็นท่าเหมือนกัน อันนี้ตั้งอันนี้ตั้ง เราจะลองเอาเข้าไปในช่องนั้นให้ดู ฮ่าชา โอ้ยกอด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 มานี่ก่อน เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งเราอย่าชนแรง เราอย่าชนแรง เราจะเอาเข้าไปในนั้นได้ไง เฮ้ยอันนี้ยังโอเคอยู่เฮ้ย อย่าเพิ่ง ให้มันเข้าไปในนี้ให้ได้อ่ะ ใช่ แต่มันเข้าไปไม่ได้ เข้าไปให้หน่อย ช่างมันเถอะ เรามาสนใจกับอันนี้อันสุดท้าย เข้าไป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  ช่องลึกเกินไป โอเค ให้มันกิ้งกิ้งไปมาเลยอะ แล้วก็มีไก่มีวัวใครบอกให้วัวมาอยู่นี่ วัวต้องอยู่ในคอกวัวเท่านั้นค่ะ วันนี้จะเป็นคนกำหนดชีวิตวัวเอง วัวเขาต้องตามมา โอเค เออ ไม่มีความหวัง เฮ้ย วัวตัวนี้ไม่มีความหวังเลย เราต้องลากไปทุกคน ลากไปในคอกวัว Oh my god เฮ้ย เชอ เออ ไก่ตัวนี้สวัสดีไก่ เราต้องคุยกับไก่ทุกคน เออ วัวตามมาแล้ว แต่ไก่ไม่มา วัว เอ้ย ไก่มาแล้ว ไก่มาแล้ว ไก่ตามมาแล้ว วัวต้องอยู่ในคอกวัว นี่ กว่าวัวจะตามมา โอเค วัวเจ้ากิน ก็เจ้าอยู่ที่นี่ก่อนนะ เพราะว่าที่นี่เจ้าควรอยู่แล้ว เอ้า ไปนะเกะ ไปนะไก่ วัว ไม่ โห วัววิ่งไปนู่นนะคุณ แสดงว่ามันไม่ได้ผล หมูก็อยู่ในคอกหมูก็นี่ไง เออ กระโดดข้ามรั้ว ไม่มีอะไรทำ แล้วตอนนี้เราเผาอันนี้ดีกว่า เออ โอ้โห ลุกไฟเลยนะ อือหือ อือหือ เอาไปกัดสัก เจ้าก็ให้ฉันเผาโกแม่มา โอเค เชื่อ เชื่อ อือย่า อันนี้ล่ะ อันนี้ช่วยอะไรได้ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยเนาะ อันนี้คือที่กินหมูทรัค โอ้ เยอะมาก เราที่แพง แพงที่สุด อันนี้ โอ้โห เป็นเนื้อเลยนะคุณ หมูที่ย่างสุกแล้วกินนะ หมูกระทะของแท้ มันคือหมูกระทะจริง ทุกคนเอาแล้วไง เออ ควรจำได้ไหมอันนั้นน่ะ เออ แต่เราจะซ่า ซ่าหน่อย ซ่ามากมาก มาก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 ที่สุด มาเด้ มาเด้ ตามมาสิ เออ ไม่ตาม เราจะพังอันนี้ เออ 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 โอเค ให้สุดสถานอะไร ก็ช่างมันเถอะ ทุกคนอยู่ที่นี่มันมีแค่นี้ ไม่เป็นไร เราไปบ้านหัวใจกัน ใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงกับอันนี้ เราก็ไม่ได้อยู่ไกลนะ เราก็อยู่ แต่ไม่ได้อยู่ใกล้ เราจะอยู่ไกลๆหน่อย ไกลไหมไม่รู้นะ แต่เราต้อง เราต้องสดใสฟีดฟาดหน่อย นี่ไงทางเข้า ขึ้นเลย โอเค โอ้ดี โอ้ my god ใช้ได้ ชลึบ ตึ๊บ โอ้ย มีที่เปลี่ยนตัวมา มีด้วย โอ้โห จริงจังไม่จริงนัง เชง มันจริง กับอันนั้นคือที่ว่างใช่ไหม ใช่ มันคือที่ว่าง แล้วก็มีไฟหน่อย ตอนนี้เราต้องออกไปที่ฟาร์มอย่างด่วน มีเวลาแค่10วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 โอ้ย 1 โอ้ my god เราติด 0หมดเวลา หมดเวลาแล้ว แต่ออกไม่ได้ ใช่เราออกไม่ได้ ตอนนี้ เราจะออกทางหญ้า เฮ้ย ตรงหญ้ามันออกได้อยู่ แต่เราจะไม่เข้าไปอีกแล้ว ไปทางนู้น ใช่ ฟาร์มอยู่นู้น ฟาร์มอยู่นี่ เจอร้านฟาร์ม 24 ชั่วโมงฟาร์มก็เป็นไก่ตาแตกหมดเลยนะคุณ เฮ้ย มันกลับมาได้ไง ซึ่งมันใส่ไม่ได้ ตอนแรกเราก็นึกว่ามันเวลาเราชนไปมันจะเป็นผ้าผืน แต่มันไม่ใช่นะคุณ เฮ้ย 24 ชั่วโมงในนี้ก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ งั้นเราไปขี่รถดับเพลิงดีกว่าอ้อขี่รถดับเพลิง ตอนนี้เราเห็นออกมาจากฟาร์มนะคุณ ตอนนี้ไม่ใช่ 24 ชั่วโมงของฟาร์มแล้ว แต่เราจะขี่อันนี้ไปที่ฟาร์ม ดูซิว่าถ้าเราฉีดใส่สัตว์นั้นสัตว์มันจะเป็นอย่างไร ใช่ เราไม่ได้หนีออกไปจากฟาร์มเลย เราก็หาฟาร์มอยู่ เราก็ไปหาฟาร์มบ่อยๆ ใช่ ต้องไปหาฟาร์มบ่อยๆ โอ้ย ต้องมาเจอทางลัดอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ ยอ ยอยอ จ้า ได้แล้ว นี่ค่ะเข้าฟาร์ม โอเค แต่รถดับเพลิงเข้าไปไม่ได้ครู เอ้ยไม่ใช่ครูสิ เข้าไม่ได้คุณ ไม่เป็นไร อ๋อ มันมีที่เข้าอยู่ นี่ มาและสิ โอ้ ฉีดไป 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 เออ ไก่เล่นร่อนอย่างนี้ เราก็ฉีด ฉีดไป ย่อ ฉีดไปเลย เกรงกลัวอะไร เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ ฉีดไป ฉีดไป เฮ้ย แกะ แกะน่ารักจัง ปิด ปิดเนาะ แกะเมื่อกี้มันนอนน่ารักมากเลย น่ารัก เออ ซ่อมให้ดีหน่อย เฮ้ย กลับมาก่อน เรามาคุยกันก่อนว่าเราเป็นเพื่อนกัน โอเค นอน มาเป็นเพื่อนกันก่อน เออ มานี่ มานี่ โอ้ย ไม่มีแกะตัวไหนจะเป็นเพื่อนเราเลย เฮ้ย จบกันกับแกะ เออ แล้วก็เงียบ แล้วก็เงียบ เฮ้ย ตัวนั้นมันมาแล้ว มันต้องให้ความ ให้เวลามันหน่อย มันมีตัวนึงที่ตามดี Yeah, sure. เราจะไม่บายบายนะ เราจะไปแกะตัวอื่น โอเค ตกลงก็ต้องมาสิ อ้า จะไปไหน โอ้ย แกะน่ารักมากเลยคุณ โอเค ปิดคลิปได้แล้ว สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อันนี้เรามา 24 ชั่วโมงที่ฟาร์ม หรือเรามารีวิวฟาร์มเนี่ย เออ ถามจริงเถอะ เอ้ย แกะ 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 บายทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย